走っていますか？
そうですね。今、
うん。
ここ東京をずっとぐるぐる回って走って。
何人ですか？
と、自分とこの二人だけで、
ああ、これエイチツーね。
そう
そ
ですね。
お、東京のハロウィンはいいんですね。
<laughs> はい。
う。うん、賑わってますよ。
見なかった。
あ
いなかった。
<laughs>
今はもうここら辺ゼーンって。
バイ。
バイ。
ก็เมื่อกี้คุยกับเขานะครับ เขาบอกว่าเนี่ย ก็ทยอยกันมานะ แยกกันมารวมพลนะครับ ทั้งหมดเนี่ยประมาณ ยี่สิบ คันได้นะ พอมาแล้วเนี่ยก็จะนั่งพักนั่งรวมพลกันก่อนนะครับ นั่งคุยกันก่อนแล้วค่อยขี่วนรอบเมืองโตเกียวนะครับ วันนี้วันนี้ฮาโลวีนนะครับเนี่ยสนุกเลยเนี่ยมากันมีมีครบทุกรุ่นเลยนะครับสปอร์ตวันนี้เป็นแก๊งรถสปอร์ตนะครับโอ้แม่งสี่สูบทุกคันเลยเหรอวะ <laughs> ก็มีคนแต่งคอสเพลย์ไปขี่ไปบ้างก็มีนะครับเนี่ยโอ้ยมีสาวขี่ด้วยเท่เลยอากาศเย็นสบายนะครับเลยแต่งชุดอะไรขี่ได้ไม่ร้อนมานะครับในหลังซอยตรงนี้นะครับเนี่ยสาวๆมาข้างหลังเนี่ยเท่เลย สองสาม คนด้วยนะครับอากาศเย็นสบายนะครับไม่ร้อนนี่ก็กำลังรวมตัวกันอยู่ มีหมดนะครับ ตัวพัน ตัวหกร้อย เนี่ย มีครบทุกยี่ห้อนะครับ ซูซูกิ ยามาฮ่า ฮอนด้า ที่เมืองไทยไม่ค่อยเห็นนะครับ ที่นี่เห็นครบเลย เนี่ย Hornet หกร้อย ยังอยู่นะครับ เนี่ย Super Four มีหมด สี่สูบเกือบทุกคันนะ <laughs> อ่า มา ผมบอกเขาแล้วว่าเดี๋ยวผมจัดฉากให้นะครับ แล้วก็ อ่า เอาเลยเว้ย ไป อ่า มีคนลืมหมวก <laughs> วันนี้ปล่อยผีวันหนึ่งเนาะ เอาละครับ มา ขออนุญาตอากิบะวันหนึ่งเนาะ อย่างที่บอกนะครับว่าที่เนี่ยแหวนกันแบบถามว่าเละเทะไหมมันก็ยังอยู่ในระเบียบนะครับ ถึงเขาจะเบิ้ลอะไรกันเยอะเนี่ย เมื่อกี้นั่งคุยกับกลุ่มเขานะครับ แต่ละคนนี่แบบ ยี่สิบ ต้นๆกันเองนะ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบสอง เนี่ยไม่ถึง ยี่สิบห้า กัน มี มี ยี่สิบห้า ไม่กี่คนเนาะ คือถามว่าเนี่ย เออ เฮ้ย ตำรวจปล่อยเหรอ ไม่ ใช่ไหม ถ้า ถ้าอยู่แบบ อยู่ไทยอยู่อเมริกาเนี่ย โอ้ ตำรวจมาไล่แล้ว เขาก็บอกว่า คือถึงเขาแว้นอ่ะ มันก็ยังมีขอบเขตนะครับ ตำรวจจะไม่ยุ่ง ถ้าเราทำตามกฎตามนี้นะครับ ก็คือ หนึ่งเลยเนี่ย ไม่ว่ารวมตัวนะครับ ตอนรวมตัวเนี่ย จอดด้วยกันเนี่ย ห้ามนะครับ ห้ามเด็ดขาดเลย คือดื่มแอลกอฮอล์นะครับ ตามมาด้วย ตอนที่อย่างเมื่อกี้เขารวมตัวกันอยู่ใช่ไหม จะไม่มีมานั่งแบบ burn out burn ยางนะครับ ไม่มีมาแบบไอ้ยกล้อ ไม่ขี่ขึ้นฟุตบาท แล้วก็ถ้าจะเบิ้ลเนี่ย ก็พอสมควรนะครับ ไม่ ไม่เบิ้ลเละเทะ แล้วจากนั้นเนี่ยรองลงมานะครับ คือถ้าถ้าตำรวจไม่เห็นนะไม่เป็นไร ที่รบกวนรองลงมาก็คือ ไอ้ไม่สูบบุหรี่ไม่ทิ้งขยะนะครับ แล้วก็ไม่จอดรถแบบ เมื่อกี้มันไม่ใช่ที่จอดรถนะ คือมันเป็นแบบว่าเขาหยุดพักรถเฉยๆใช่ไหมเขาก็นั่งกินข้าวนะครับ แล้วขยะเขาไม่ทิ้งนะ เขาก็เก็บเอากลับไปเนี่ย เก็บใส่เป้แล้วก็กลับไปทิ้งที่บ้านนะครับ จะไม่มีใครแบบว่ามารวมตัวแล้วก็ทิ้งขยะให้เห็นเนาะ บุหรี่นะ บุหรี่ก็ไม่ทิ้งนะ บุหรี่ก็แบบเก็บใส่ถุงกลับไปทิ้งที่บ้านนะครับ แล้วก็ไม่ไม่เอาขึ้นฟุตบาทจอดเนาะ ก็คือรวมตัวแล้วมันแล้วมันก็อยู่ไม่เป็นชั่วโมงนะ มันอยู่เมื่อกี้เมื่อกี้ผมนั่งอยู่กับเขาเขาบอกว่าเนี่ยไม่เกินครึ่งชั่วโมงเองพอมาครบแล้วก็ขี่นะครับตำรวจก็เลยปล่อยเนาะไม่งั้นเนี่ยถ้ามาตรงนั้นเนี่ยเพราะตรงนั้นเนี่ยมีหลายกลุ่มอยู่นะครับ ผมมาเกือบทุกคืนเนี่ยมันจะมีคนละกลุ่มกันเลย ไม่งั้นโอ้ชาวบ้าน complain แน่นอนตำรวจไล่ตลอดนะครับ จะเห็นว่าตำรวจเนี่ยปล่อย แล้วก็ตอนขี่นะครับ ตอนขี่จะเห็นว่าทุกคนเนี่ยยังไงก็ต้องใส่หมวกนะครับ ยังไงก็ต้องใส่หมวก แล้วก็ถึงมันจะแว้นกันเมื่อกี้ฮะที่มันที่มันออกตัวกันน่ะ มันจะแว้นกันยังไงนะครับ มันจะเบิ้ลด่าอ่าเบิ้ลเล่นยังไงแล้วแต่เนี่ยไปกันหลายๆคนเนี่ยยังไงซะเนี่ยไม่ฝ่าไฟแดงเป็นอันขาดนะครับ ยังไงก็ห้ามห้ามฝ่าไฟแดง ยังไงก็ต้องแบบว่าหยุดให้คนข้ามก่อนนะครับ ทางม้าลายทางอะไรเงี้ยยังไงก็ต้องให้คนข้ามก่อนอ่าแน่นอนห้ามห้ามขับไอ้ย้อนศรอยู่แล้วอันอันอันนั้นอันนั้นไม่ต้องคุยเลยนะครับ แล้วก็ถึงในเมืองนะ เขตในเมืองนะครับ คุณจะฮะมันจะเบิ้ลอ๋อเร่งยังไงแล้วแต่เนี่ยตราบใดที่คุณยังไม่เกิน speed limit นะครับ ไม่เกินไอ้ความเร็วจำกัดเนี่ย สมมุติเขาบอกห้าสิบเนี่ย คุณคุณอ๋อสักหกสิบแล้วคุณก็ปล่อยอย่างเงี้ยเขาเขาก็ยังไม่ไม่มาหาเรื่องคุณนะครับ ใช่ไหมเนี่ย ก็เลยก็เลยว่าทำอย่างเงี้ยตำรวจตำรวจก็จะไม่ยุ่งนะครับ แล้วยิ่งถ้าเป็นแบบคืนวันศุกร์คืนวันเสาร์ฮาโลวีนเทศกาลอะไรแล้วแต่เนี่ยเขาก็เหมือนกับว่าตราบใดที่ยังยังอยู่ในขอบเขตนะครับเขาก็บอกว่าหลับตาข้างหนึ่งเนี่ยตำรวจก็ปล่อยอ่ะปล่อยผีวันหนึ่งเนาะก็ผมก็เห็นว่าน่ารักดีนะครับ เพราะว่าพอผ่านมาอีกวันหนึ่งเนี่ย ผมเดินผ่านที่เดิมๆที่มันอ่ะที่มันนั่ง meet up hang out กันเนี่ยไม่มีขยะของพวกเขาเลยนะครับ คือแบบตอนกลางวันเนี่ยก็แบบปกติเลย พอตอนกลางคืนเนี่ยจะปลดปล่อยหน่อยก็เนาะเขาก็ไม่ทำไม สังเกตนะครับว่าหลังๆเนี่ยวัยรุ่นหันมาขี่บิ๊กไบค์เยอะขึ้นนะครับในในญี่ปุ่นเนี่ย ผมก็เห็นว่าแบบเนาะอ่ะ เหมือนกับว่า save เวลาอย่างหนึ่งแล้ว แล้วก็เข้าถึงง่ายกว่าเดิมนะครับ ค่ารถค่าอะไหล่อะไรเงี้ยถือว่าถูกกว่าไทยแล้วก็รายได้เขาก็ค่าแรงสูงกว่าเนอะเขาก็เลยแบบว่าเข้าถึงมากกว่านะครับ ถามว่าผู้ใหญ่มีขี่ไหม ผู้ใหญ่ก็เห็นนะ วันหนึ่งผมเห็นอ่ะเนี่ยฮายาบุสะหรือแบบคันตัวพันเนี่ยขี่แบบใส่สูทนะ ใส่สูทขี่วันนั้นถ่ายไม่ทัน ขี่ไปทำงานก็มีนะครับ เนี่ยถ-ถนนดีนะครับ ถนนดีคนรักษากฎเป็นส่วนใหญ่ ก็เลยว่าน่าขี่มาก แต่มันแพงที่จอดรถเท่านั้นเอง ที่จอดรถแพงมากนะครับ หกสิบ นาทีชั่วโมงนึงเนี่ย ร้อยเยนนะ ยี่สิบ กว่าบาทต่อชั่วโมงนะครับ ไม่มีส่วนลดนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ สวัสดีครับ